แชมเปี้ยน มวยหญิงอีสานเหนือรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัม ฝ่ายแดงจันทร์วมณีวัน ฝ่ายน้ำเงินเรมินะ มนตรีไบซอฟ ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ได้ สี่สิบห้า กิโลกรัม
เป็นการชิงแชมเปี้ยนที่ นะครับทางแชมป์อีสานเหนือครับรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัม ทางด้านมุมแดงครับเพชรแสงจันทร์วมณีวัน เป็นนักชกฝีมือดีจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูของเรานี่เองครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับเรมินะ มนตรีไบช็อปทางด้านมุมน้ำเงิน หรือว่าเรมินะแก่นนรสิงห์มวยไทยครับ มุมน้ำเงินก็ทีมงานของบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับแล้วก็ทีมงานของค่ายแก่นนรสิงห์มวยไทย โดยสราวุธศรีแสนหรือว่าบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทยครับนำทีมมาวันนี้เป็นมวยคู่ชิงแชมป์แต่ก็มีการันตีที่ฝ่ายหนุ่มด้วยครับเป็นทุนการศึกษาก็ว่าได้กับที่ ห้าพัน บาทครับมวยคู่นี้ได้ครับขอเสียงปรบมือจากบรรดาพี่น้องแฟนมวยครับรอบๆของพี่ครับให้กำลังใจลูกหลานบ้านเรา เป็นซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย ที่ถือว่าศิลปะอันล้ำค่าของชาวไทยครับ มวยไทยสู่มรดกไทยมรดกโลกครับ ทุกวันนี้ก็มีมวยหลายอย่างหลายประเภทและแต่จะเรียกกันไปมีทั้งมุมแดงมุมขาว <laughs> มีสารพัดอย่างครับนานาครับ มีหลายอย่างมวยนวมเล็กนวมล้นนวมคาดเชือกก็มีสารพัดอย่างแต่ว่าถ้าประเภทมีปีนี่เขาเรียกว่ามวยไทยเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราเอาไว้แต่ถึงห้ายก สร้างความสนุกแล้วก็เป็นการนะครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วย โดยเฉพาะผู้หญิงครับเด็กๆทุกวันนี้ ครับที่จะชอบในการฝึกมวยเพื่อที่จะเป็นอาวุธป้องกันตัวเองครับหลายๆที่หลายๆทางครับผู้หญิงเนี่ยถูกเอาเปรียบถือว่าเป็นมวยดีสตรีแพทย์แม่อย่างน้อยก็เป็นการป้องกันตัวอีกแบบหนึ่ง ลูกผู้ชายที่เป็นภัยสังคมทีเดียวนะครับเสียตัวกำลังใจครับไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อยจะเป็นของใครครับผู้นี้จากนะครับผอ.หนุ่ม นะครับจากจังหวัดหนองบัวลำพูแต่ทำการสอนอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับวันนี้ให้คณะทีมงานอุดรธานีครับเป็นค่ายมวยที่ฝึก เด็กๆผู้หญิงในเพียบเหมือนกันครับช่วงนี้พบกับบุญส่งเพชรศรีสุขครับของมวยคนนี้กับบรรยายต้นๆนะครับเชิญครับ
ครับผมขอบคุณ ที่เราจนข่าวครับผมมาดูคู่นี้เป็นมวยขวาการซ้ายออกด้วยกันทั้งคู่ครับทางด้านของ เพชรแสงจันทร์กับทางด้านเรมินะครับ วันนี้ใช้ผีเสื้อผู้สนับสนุนครับบนตีไบช็อปหวดมาที่ด้านล่างครับ เพชรแสงจันทร์ครับ แดงครับ น้ำเงินก็คือเรมินะ จดจ้องบัตร เพชรแสงจันทร์เตะขวาแต่ยังติดบังบริเวณ วางแข้งขวา ติดบังไว้ครับต้องบังต้องกันต้องมีแก้มีกันมีโต้ครับสำหรับมวยไทยครับ เจาะบริเวณฐานล่างเพชรแสงจันทร์ก็ยังเก็บอาการได้อยู่ยังเฉยๆครับมา ว่ากันใหม่จดจ้องกันกลางเวทีโยกหาจังหวะ เป็นมวยไทยมวยหญิง ครับตามกฎกติกาครับชก สองนาทีพักสองนาทีครับ ห้ายกครับเป็นคู่มวยชิงแชมป์ อีสานเหนือรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมครับสำหรับคู่นี้ เพชรแสงจันทร์ ถีบขวาบริเวณ กางเกงแล้วเตะขวาไปเลยครับ นอกทางด้านของเรมินะก็เตะ ขวาตัดล่างมาเช่นกันครับ โต้คืนครับ ไม่ยอมเสียเปรียบครับ ทางด้านเพชรแสงจันทร์ก็ รอโต้รอสวนหาจังหวะอยู่ นี่คือ แม่ไม้มวยไทยครับวางแข้งขวาวืดไปครับทางด้านของเรมินะดึงจังหวะหลบได้หมดยกที่หนึ่งครับผม ผ่านไปหนึ่งยกครับ ดูจนแดงเล็ก
จะเป็นมันสูสีแหม่มวยแหม่
ชัยในระโบวง
ขันเอาทุกว่ามาสูสีสูสีมัน
ตามติดด้วยตัวเรมิหวยอยุทธชัยครับรอติดตามครับผม
มาเบียดเบียดปะทะไปเรื่อยชวนเบียดไปเบียดไปเรื่อยวัดไปเรื่อยวัดไปเรื่อยวัดไปเรื่อยตีไปตีมามันก็สิสบายแล้วว่าอย่าไปยืนทั้งสั่นยืนทั้งสั่นมันก็
ถ้าติดต่อเวลา บี ที เค มวยไทยครับตรงนี้ นะครับ ในงานปลาน้ำแดงในช่วงหน้าหนาวฤดูหนาวในเดือน ธันวาคมครับ งานกลางเดือนเนี่ย มีรายการใหญ่ให้ชมสองคืนสองวันแน่นอน โดยการนำของพี่ชายที่แสนดี ในนามสิงห์เจ้าโบจากนิตยสารมวยตู้ จากเสรีหานเวียงครับตรงนี้ ยกสองครับ เพชรแสงจันทร์แดง ดูที่นวมครับใส่กางเกงสีดำ ผ้าด้วยตะเข็บลายสีทองครับลายกระหนกสีทอง น้ำเงินก็คือทางด้านเรมินะมนตรีไบรท์ช็อป วางแข้งขวาครับ หนีสันผมครับขวางไว้ หนีเข่าขวาโต้เข่าซ้ายคืนเพชรแสงจันทร์ ต้องสู้ไม่สู้ไม่มีรูชนะครับต้องสู้ครับ ไหวไม่ไหวครับต้องดูครับ ต่อยหมัดซ้ายขวาครับร่วงลงไปครับ กรรมการอาจารย์มงคลชูเศรษฐ์ต้องเบรกเกมนับแล้ว ปล่อยให้ยังมีโอกาสครับ โดนต่อยไปที่บริเวณ ไม่ได้ไม่ไหวครับตรงนี้ครับแพทย์สนามครับต้องดูด้วยครับ
ครับ
อันว่าทางด้าน
คุณหนูตัวเล็กครับลูกๆนะอย่าบังตัวนี้ลูกนะดีใจ ดีใจกันใหญ่ครับทีมงานครับตอนนี้ยุติการจะนั่งลงด้วยลูกนั่งลงด้วยครับทีมงานของแก่นนรสิงห์มวยไทยทั้งนั้นเลย ต้นกล้ามวยไทยนะครับ
ปล่อยให้ยัง มีโอกาสครับ โดนต่อยไปที่บริเวณ
กรรมการนะครับ
ชัยวัน ป๋าชัยวันครับบนเวทีครับเรียนเชิญพอธนวัฒน์มโนสุขครับก่อนครับไม่ได้ประกาศคะแนนนะครับเข็มขัดครับ เข็มขัดป๋า ชัยวัน ช่วยประคองเข็มขัดด้วย ครับ ครับชมรมมวย หญิงอีสานเหนือครับรุ่นสี่สิบห้ากิโลกรัม ยากที่จะหาคู่มาชิงแชมป์นะผมว่า ร่างกายเหมือนมนุษย์เหล็ก แล้วก็มอบถ้วยครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย ฤทธิ์เยอะ แล้วก็